ลิซ่าอวดภาพสุดน่ารัก นานๆทีจะอัพรูปภาพนอกสถานที่ ยอดกดไลค์โหดมาก สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะมาพูดถึงสาวลิซ่าลลิษามโนบาล สาวน้อยคนไทยหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าสี่สาววง Blackpink ในปัจจุบันมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทั้งยอดขายอัลบั้ม ติดชาร์ตเพลงในรายการต่างๆ มากมาย งานพรีเซนเตอร์ทั้งกลุ่มและเดี่ยว ก็เยอะจนไม่หวาดไม่ไหว ยังรวมไปถึงงานโซโล่เดี่ยวก็สามารถสร้างสถิติอีกมากมาย ด้วยความปังเหล่านี้ค่ะทำให้พวกเธอมีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ทั้งเอเชีย ยุโรป อเมริกา สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลก ทั้งยอดการติดตามบนช่อง YouTube Official Blackpink ก็ทะลุ หกสิบเอ็ด กว่าล้านการติดตามไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดเลยค่ะ ยอดการติดตามบน ไอ จี ส่วนตัวของลิซ่าก็ทะลุ ห้าสิบสอง ล้านคน ด้วยเอกลักษณ์ของสี่สาววง Blackpink มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนโดดเด่นแตกต่างกันออกไป ทั้งมีความสวยความน่ารัก คาริสมา เสน่ห์บนเวทีก็ล้นเหลือเอามากๆ เมื่อคืนนี้เลยค่ะ สาวลิซ่าได้มาอัพรูปภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัว ใส่เสื้อยืดสีดำแอบเซ็กซี่เบาๆ กับกางเกงยีนนะคะ บวกกับหมวกกันน็อกสีดำชมพูเพิ่มความ so cute ไปอีก งานนี้แฟนๆต่างจับสังเกตว่าสาวลิซ่าเหมือนจะหั่นผมสั้นมาอีกแล้ว ซึ่งผมลิซ่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่ถ่ายรายการ Youth With You ซีซั่นสาม ผมของสาวลิซ่าเริ่มจะยาวออกมาแล้ว จะได้เห็นว่าผมของเธอนั้นตัดสั้นอีกแล้ว ยิ่งเธอใส่หมวกกันน็อกสีดำชมพูนะคะ ยิ่งเพิ่มความน่ารัก ความแนวนะคะ สาวจอมแก่น สดใสเอามากๆ นานๆทีค่ะ ที่แฟนๆจะได้เห็นสาวลิซ่าได้มาโชว์ภาพสุดน่ารักนอกสถานที่บ้าง นอกจากที่จะอัพรูปภาพถ่ายงานนะคะ ขึ้นปกนิตยสารต่างๆ นานทีค่ะจะมาแบบชิลๆ เพิ่มพลังบวกให้กับแฟนๆกันรัวๆ หลังจากที่สาวลิซ่าได้มาโพสต์ได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันยอดกดไลค์แต่อยู่ที่ ห้า ล้านไลค์นะคะ เป็นยอดไลค์ที่เร็วมากๆ เรื่องนี้ค่ะถึงกับขึ้นเทรนด์ในประเทศไทยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างรวดเร็ว ถือว่าสาวลิซ่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นระดับโลกกันไปแล้ว ไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรก็ปังไปหมดซะทุกอย่าง ลิซ่าได้กระเป๋าสามใบแรกของโลกที่ยังไม่ได้วางจำหน่าย ปัจจุบันนะคะ เธอเป็น Global Brand Ambassador คนแรก และคนเดียวกับตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ กับคุณพ่อเฮดี จะได้เห็นว่าสาวลิซ่ามาพร้อมกับจักรยาน Super เจ็ดสาม เอส วัน ราคาที่สูงเอามากๆ และหมวกกันน็อกของเซลีนนะคะ สีดำชมพูกับคำเขียนที่ว่าลิซ่าเฮดินั่นเองแฟนๆทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ